สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส Fast Start to Financial Planner หลักสูตรสร้างนักวางแผนการเงินด้วยตัวของคุณเองนะครับหลักสูตรนี้เราจะเน้นปูพื้นฐานให้สำหรับนักการเงินจนถึงระดับเป็นมืออาชีพที่ไปวางแผนการเงินด้วยตัวท่านเองนะครับเน้นวางแผนแบบบูรณาการครอบคลุมทุกด้านอาทิเช่นวางแผนการลงทุนวางแผนเกษียณวางแผนมรดกวางแผนภาษีวางแผนประกันวางแผนการศึกษาบุตรและแผนย่อยๆต่างๆมากมายนะครับแบบองค์รวมนะครับถามว่าคอร์สนี้มีความสำคัญอย่างไรในปัจจุบันนะครับอาชีพนักวางแผนการเงินมีความสำคัญต่อบทบาทในเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมากเพราะเนื่องจากว่าคนบางคนมีเงินหรือบางคนอาจจะไม่มีเงินก็ตามเงินเนี่ยมีความสำคัญมากไม่ว่าจะมีมากมีน้อยทุกคนต้องวางแผนการวางแผนแบบมวยวัดหรือวางแผนแบบธรรมดาแบบดูระยะสั้นเนี่ยหลายๆคนเคยงงว่าเอ๊ะทำไมเราวางแผนแล้วเก็บเงินเก็บทองแล้วแต่ทำไมระยะยาวเงินเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าเกิดเหตุอะไรก็ตามเนี่ยเงินไม่พอใช้หรือแผนต่างๆไม่สำเร็จนะครับดังนั้นคอร์สนี้เรามีจุดมุ่งหมายนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่มีความรู้คือไม่รู้บ้าอะไรเลยตั้งแต่แรกกับคนที่เป็นนักการเงินมีความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านแต่ยังมี ความบกพร่องหรือยังไม่เชี่ยวชาญในการวางแผนการเงินแบบองค์รวมคอร์สนี้นะครับจะเป็นคอร์สสรุปสั้นๆนะครับเอาแต่เนื้อหาใจความสำคัญ นะครับให้ทุกคนดูว่าคอร์สนี้เนี่ยนะครับเราจะเริ่มเรียนอะไรบ้างหลักๆก็คือเรียนเรื่องหลักการและการคำนวณพื้นฐานที่มีความสำคัญรวมถึงเทคนิคในการดูว่าเราจะวางแผนการเงินแต่ละคนเป็นยังไงนะครับถามว่าประโยชน์ที่คุณจะได้คืออะไร สำคัญมากเลยอันดับแรกวางแผนการเงินให้ตัวเองได้อันดับที่2ครับถ้าคุณเป็นนักการเงินนะครับเป็นคนทำงานด้านธนาคารดูแลเรื่อง wealth banking หรือทำงานด้านประกันชีวิตดูแลเรื่องการวางแผนการเงินให้ลูกค้าหรือเป็นคนดูแลเรื่องหลักทรัพย์หรือหุ้นอะไรก็ตามจะวางแผนพอร์ตให้ลูกค้าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับคอร์สนี้จะเป็นบูรณาการให้คุณมีความรู้ในองค์ประกอบในทุกๆด้าน ที่บูรณาการความรู้ให้กับคุณนะครับเพื่อที่จะนำความรู้เนี่ย ไป apply ในการวางแผนการเงินเราเน้นภาคปฏิบัติกัน นะครับดังนั้นวิชานี้ถามว่ายากไหมระดับ ง่าย จนถึงปานกลางจนถึงยากบ้างนะครับอันนี้ผมจะคอยดูแลทุกคนนะครับรอยเทรนเนอร์พร้อมกับมี case study ให้พวกคุณได้ศึกษากันรวมถึงการเรียนตรงนี้ผู้คุณสามารถสอบถามได้ว่าคุณไม่เข้าใจตรงไหนอยากจะมีเคสตรงไหนให้ผมอธิบายหรือยกตัวอย่างมาก็ยินดีที่จะดูแลกันนะครับ อันนี้เคสนี้คุณไม่ต้องซีเรียสมาก ต่อให้เรียนจบคุณมีเคสจะถามย้อนหลังก็สามารถถามได้นะครับวางแผนการเงินอย่างเงี้ยเป็นอย่างไรการวางแผนการเงินอยากให้รู้ว่าไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่ว่าเราวางแผนการเงินนี้เหมาะสมแค่ไหนเหมือนกับคุณไปหาหมอ สมมติคุณไม่สบายไปหาหมอ หมอคุณไปเจอหมอ3ท่านสมมติเป็นไข้หวัดคุณเชื่อไหมครับหมอ3ท่านเนี่ยอาจจะจ่ายยาไม่เหมือนกันก็ได้ สมมติอีกแง่มุมหนึ่งหมอ3ท่านนี้จ่ายยาเหมือนกัน แต่คุณทราบไหมครับว่าหมอ3ท่านนี้อาจจะจ่ายขนาดยาไม่เท่ากันเช่นคนนึงจ่ายยาพาราพร้อมกับยาแก้ไอให้กินยาพารา2วันยาแก้ไอ1วันอีกคนอาจจะให้กินยาพารา4วันยาแก้ไอ3วันก็ได้ นะครับมันก็เป็นประมาณนี้ดังนั้นนักวางแผนการเงินจึงมีความสำคัญมาก ที่เสมือนกับเป็นหมอมารักษาสุขภาพทางการเงินให้กับพวกคุณดังนั้นความรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ จึงอยากให้ทุกคนมาเรียนคอร์สนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและพบกันครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับ